ไม่ค่อยได้เปิด
อ๋อมีรอยนะเปิดหน้าต่างเลยฮะ
มันงัดหน้าต่าง
งัดหน้าต่างเข้ามา
หน้าต่างเข้ามา เมื่อคืนนี้ผู้ช่วยบอกว่า ได้ล็อกอยู่เพราะเขาล็อกหน้าต่างกันเมื่อคืนนี้เข้ามาทางนี้
ล็อกหน้าต่างเข้ามา
มันก็งัดเปิดช่องหน้าต่างนี้แล้วก็ขึ้นมา มันดึงนึกเป็นรอยเลยนี่
หลวงพ่อ
มันสงสัยมันจะเหยียบนั่นเลยเปิดจะเหยียบปูนแล้วมัน จะเอามือ เปิดตัวนี้ก่อน
อ๋อเอามือมาสอดดึงกลอนข้างบนก่อน
เมื่อสอดดึงก่อนแล้วก็งัดตัวนี้ลงทีหลังเลย
ครับ
มันเป็นรอยเลย
พระพุทธรูปตั้งอยู่กี่องค์ฮะ
สามองค์สมาธิ
พระปางสมาธิวางอยู่ตรงไหนครับ
วางอยู่ตรงนี้องค์หนึ่ง
ครับ
ตรงนี้องค์หนึ่ง ตรงนี้องค์หนึ่ง สามองค์แล้วก็ตรงโน้นอีกองค์หนึ่งเป็นพระ
อ๋อ
ปาง ห้ามญาติยืนประทานพร
ทั้งหมดกี่องค์ครับหลวงพ่อครับ
สี่
สี่องค์เลยเหรอ
องค์ เป็นพระพุทธโสธรองค์หนึ่งแล้วก็พระ ปางอะไรก็ไม่เข้าใจเรื่อง ตัวองค์ไงมัน พระหลวงพ่อเนี่ยที่ รูปหลวงพ่อเนี่ยรูป โอ้ตัวนี้มันเป็นโอ้มันเป็นปูน
อ๋อ
มาศาลา จะเตรียมศาลาฉัน ก็เลยมาเห็นหน้าต่างเปิดดูเปิดออกอยู่ เข้ามาในศาลาก็มามองอยู่เห็นไม่เห็นพระพุทธรูปพุทธรูปหาย เพราะศาลานี้จะเข้ามาประจำทุกเช้าทุกเช้าแหละ
ครับ มาปฏิบัติศาสนกิจ
มาทำกิจเตรียมเป็นที่ฉันอาหารตอนเช้านะ
ครับผม
เตรียมสถานที่
พระที่หายไปมีจำนวนกี่องค์ครับ
สี่องค์
เป็นพระอะไรบ้างยกตัวอย่างครับ
ยกตัวอย่างพระ พุทธโสธรองค์หนึ่ง แล้วก็พระปางห้ามญาติองค์หนึ่ง อีกสององค์นั้นเป็นพระ ปางขัดสมาธิสององค์เป็นองค์เล็ก
เป็นพระแบบไหนครับ
เป็นพระทองเหลืองนะ
เป็นพระทองเหลือง ครับ เห็นว่าก่อนหน้านี้ที่วัดอะไรโดนบ้างครับ
วัดบ้านโพนทองมีพระหายเหมือนกัน
พระแบบไหนครับ
ก็เป็นพระทองเหลืองเหมือนกันนั่นแหละ
พระทองเหลืองเหมือนกันที่วัดพลทองหายไปกี่องค์ครับ
9 องค์
9 องค์ อืม หายไปห่างกันนานกี่วันครับ
ประมาณ 2-3 อาทิตย์นี้มั้ง
2-3 อาทิตย์นี้
ก็รู้สึกเสียใจนะว่าของในวัดหาย เราในฐานะที่เป็นผู้ปกครองดูแลวัดถือว่าดูแลวัดไม่คุ้มนะเนี่ย
ครับ
ก็ขอฝากผู้ที่เอาไปถ้ารู้จักสำนึกผิดชอบชั่วดีเวรกรรมมันมีจริงก็ขอให้เอามาคืนนะ
ไม่ติดใจเอาความ
ไม่ติดใจเอาความ
พร้อมที่ให้อภัยใช่ไหมครับ
พร้อมที่จะให้อภัย
ครับผมครับ
มีบุญสังฆทาน แล้วชาวบ้านก็วุ่นวายแต่ก็เห็นผู้ใหญ่ผู้หญิง ที่แปลกหน้ามาถ่ายวิดีโอตั้งแต่หน้าประตูเข้ามาเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าบ้านไหน ผู้ใหญ่ก็สงสัยอยู่แต่ไม่ได้ถาม มันชาวบ้านก็พากันวุ่นวายเรื่องรับแขกรับอะไรนะคะ ก็เลย พอวัดพอพระเสียแล้วก็ ก็เลยสงสัยผู้หญิงคนนั้นน่ะ
อยากฝากถึงคนที่เอาไปยังไงบ้างครับ
ก็ฝากให้ถ้าสมมุติ อะไรล่ะ ก็ขอให้เอามาคืนเนาะชาวบ้านก็เสียใจกันทุกคนน่ะ
อืมครับ